สส.ก้าวไกลขอนางงามคนดังแต่งงานแล้ว ขอแสดงความยินดีกับ โบอิ้ง ธัญพัฒน์ มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์สกลนคร 2023 ที่ล่าสุดถูก ก้อง พงษ์พันธ์ สส.พรรคก้าวไกล ขอแต่งงานแล้วเฮลั่น โบอิ้ง ธัญพัฒน์ มงคล เจ้าของตำแหน่ง มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์สกลนคร 2023 หวานใจของ ก้อง พงศ์พันธ์ ยอดเมืองเจริญ สส.พรรคก้าวไกลประกาศข่าวดีถูกขอแต่งงานแล้วโดยเจ้าตัวโพสต์ภาพบรรยากาศสุดหวานที่ริมทะเล เขียนข้อความว่า Partner in Crime ท่ามกลางแฟนคลับที่เข้ามาร่วมแสดงความยินดีมากมายสำหรับ โบอิ้ง ธัญพัฒน์ MUT สกลนคร 2023 เคยเปิดตัวหวานใจหนุ่ม ก้องพงษ์พันธ์ สส.เขตบางพลัด พรรคก้าวไกลไปเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยเจ้าตัวโพสต์ข้อความบนเฟซบุ๊กโบเองแทนแพทว่า สายลมแห่งความเปลี่ยนแปลงได้พาที่รักมาสู่ความสำเร็จแล้ว Congratulations to my baby ความพยายามไม่ทรยศใคร Go right the wrong our country ไม่เสียแรงที่ปลุกทุกเช้า ส่วน ก้อง พงษ์พันธ์ สส.เขตบางพลัด พรรคก้าวไกลเกิดเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม พ.ศ. 2520 เป็นบุตรชายคนโตของนายสิริพลยอดเมืองเจริญอดีตปลัดกระทรวงพาณิชย์ สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติและนางสุขสันต์ยอดเมืองเจริญจบการศึกษาจากโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยและปริญญาตรีวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและวุฒิบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตจาก University of Dallas และวุฒิปริญญาบัตรชั้นสูงหลักสูตรกฎหมายมหาชนและการบริหารงานภาครัฐ ปรม.จากสถาบันพระปกเกล้า